ทรงนี้ first flight แน่นอนนะครับ เพราะเมื่อกี้เห็นเพิ่ง run-in เครื่องอยู่ ยังไง ยังไง โอเค ดูนะครับ ใครเป็นพยานบ้าง เฮ้ย ใจไม่ดีเลย เห็นท่าเมื่อกี้ Beaver ลำใหญ่ เครื่องยนต์เบนซิน มาทดสอบการบินก่อนวันงานนะครับ งาน RC Float Flying X Camping ครั้งที่สอง โอ้ยสวยนะครับ ไม่ได้หาชมง่ายๆนะครับลำนี้ Take off เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ผมได้ยินเสียงเฮดังลั่นเลยนะ เฮ้ย เวละ โอ้ กลับมาได้นะครับ แม่ตรงหัวพอดีเลย เสียงเครื่องยนต์เบนซินนี่มันเป็นเอกลักษณ์นะครับ ชัดเจนมาก โอ้โห อย่ามานะครับ ยืนอยู่ตรงนี้นี่ใจมันหล่นไปอยู่ตะตุ่มนะครับ ยังไงวันงานก็บินกันปลอดภัยนะครับ คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก safety line ดูกันดีๆนะครับ อย่าบินเลยศีรษะ landing หรือเปล่า สวย เอาไงดีวะเนี่ย ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ น่าจะแค่เสียอาการ นั่นอะไรนะ อ๋อ นอสตานะฮะ เอาเฮ้ย ภาพลวงตาหรือเปล่า นี่วิ่งอีกแล้วนะครับ เครื่องบินตกทีไรแม่งวิ่งทุกรอบ